มันดันกลับได้เหรอวะ
สวัสดีครับวันนี้มาดู 2020 4 ประตูกันครับตัวนี้ตัว LDA ใส่แม็กเวลครับจัดทรง เดี๋ยวพาไปดูว่าทำอะไรมั่ง เริ่มจากช่วงหน้าก่อน ครับ ตัวนี้จัดทรงนิยมเลยล้อหน้าก็จะเป็น ล้อเวล Z1 RS แล้วก็มีปิดดุมสีดำน็อตล้อเลด ปิดดุมสีดำน็อตล้อเลด ก็ปั๊มสีแดงครับ ข้างหน้า พาไปดูข้างหลัง ข้างหลังก็จะเป็นหน้า หลังลึกครับหน้าตื้นหลังลึก ข้างหลังเป็นปิดดุมสีดำ ครับโหลดก็ประมาณแค่นี้ประมาณ3 นิ้วหลวมๆนะครับ3 นิ้วหลวมๆ4 นิ้วครับ4 นิ้ว3 นิ้วหลวมๆมาดูเพลากลางกัน เขาว่าโหลดแล้วเพลากลาง งัด มาดูครับร้านผมแก้ให้จบเรียบร้อยเลย เรื่องเพลากลาง โหลดแล้วมีไม่มีงัดไม่มียัน แก้ให้เรียบร้อยครับตัวนี้ ใครจะมา 2020 นะ ตอนเดียวแคป4 ประตู แก้ให้จบเลย เดี๋ยวไปดูเพลา ดูว่าจะยันไหม เดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับ เพลาตรงเสื้อเกียร์ไม่มียันแน่นอนไม่มีงัดด้วยเมื่อกี้พาไปดูแล้วว่าไม่มีงัด พามาดูอีกรอบหนึ่ง แบบนี้เขาเรียกว่าไม่ยันแล้วก็ไม่งัด ตรงเป๊ะ แก้ยังไงมี สูตรทำอยู่ เติมด้วยท่อซิ่ง ออกเสียงเล้าๆเลยที่นี่ท่อซิ่งอะสเต็ปนี้จบแน่นอนครับรถตัวเตี้ยรอนิ่มนุ่ม ไม่กระแทกแน่นอน ดูช่วงล่างครับเงียบๆเลยช่วงล่าง เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันครับ ว่ามันจะดังขนาดไหน เหยียบท่อ ครับท่อเรียบร้อยแล้วสติ๊กเกอร์ร้านสวยไหมครับ ดูทรงครับ เดี๋ยวพามาดูทรงทางนี้ ดูทรง จะพามาดูทรงครับทรง นี่ครับทรง รอจัดคันนี้ นะครับ ใครสนใจติดต่อได้เลยครับ 0926877722 ร้านไอซ์ล้อซิ่งครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านครับผม